สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับอะตอมแล้วก็ช่างเสียบปลั๊กค่ะ แล้ววันนี้นะคะอะตอมมาพร้อมกับ Xiaomi Portable Electric Air Pump ทู ค่ะ และแน่นอนนะคะว่าไม่ได้มีเพียงรุ่นเดียวที่อะตอมเอามาด้วย ยังมีทั้งรุ่น หนึ่ง เอส นะคะ แล้วก็รุ่น หนึ่ง อีกด้วย ซึ่งวันนี้เราจะมาเปรียบเทียบกันชัดๆเลยค่ะ ว่าจะมีความแตกต่างยังไงบ้างไปดูกันเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มเปรียบเทียบกันเลยนะคะว่าแต่ละตัวเนี่ยจะมีความแตกต่างจากรุ่น สอง ยังไง ต้องบอกเลยค่ะว่าอย่างแรกรุ่น สอง นะคะเขาจะเพิ่มโหมดสกูตเตอร์ไฟฟ้าขึ้นมาค่ะทุกคน รุ่น หนึ่ง และ หนึ่ง เอส นะคะเขาจะไม่มีโหมดนี้ โหมดก็จะน้อยกว่าตัวนี้ค่ะ ส่วนตัวที่สองนะคะเขาจะเพิ่มอะแดปเตอร์สำหรับการใช้งานมาให้เราด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะ สามารถเชื่อมต่อได้ง่ายขึ้น แล้วนอกจากนี้นะคะทำให้เรามือไม่เปื้อนอีกด้วย และรุ่นที่สองนะคะ ต้องบอกเลยว่าสามารถเติมลมได้เร็วขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่างจากรุ่นก่อนๆเลยค่ะ จากประสบการณ์การใช้นะคะ ต้องบอกเลยว่ารุ่นแรกเติมลมประมาณ สอง ล้อนะคะสำหรับรถยนต์แบตก็เริ่มอ่อนแล้วค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะเขาเคลมมาเลยว่าสามารถเติมลมยางรถยนต์ได้ถึง สิบ เส้นเลยค่ะ อยากให้ทุกคนสังเกตด้านบนนะคะ ทุกรุ่นจะมีไฟฉายเหมือนกันหมดเลย แต่รุ่นสองนะคะเขาจะเพิ่มความสว่างของไฟฉายได้มากกว่าเดิมค่ะ เพราะช่องนะคะก็จะใหญ่กว่าแล้วก็กว้างกว่าด้วยค่ะแสงไฟก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วย มาพูดถึงช่องชาร์จกันบ้างนะคะ ช่องชาร์จสำหรับรุ่นหนึ่งเขาจะเป็น Micro ยู เอส บี อยู่ค่ะ แต่พอเป็นรุ่นสองนะคะ เขาเปลี่ยนมาเป็น Type C ก็คือชาร์จได้ง่ายขึ้นค่ะ ทุกคนสงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมเติมลมได้เร็วขึ้น สำหรับรุ่นสองนะคะ ต้องบอกว่าด้วยมอเตอร์แม่เหล็กนะคะ และคอมเพรสเซอร์ทำให้อัปเกรดเครื่องไปอีกค่ะ เติมได้ดียิ่งขึ้นและเร็วยิ่งขึ้นด้วย นอกจากนี้นะคะ ยังสามารถเติมลมยางเปล่าได้ภายใน แปด นาทีเลยค่ะ มาพูดถึงแรงดันเครื่องกันบ้างนะคะ ตัวนี้มีแรงดันเครื่องประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ ค่ะ สามารถเติมลมได้เร็วอย่างแน่นอน และหัวสูบนะคะอยู่ที่ สิบเก้า มิลลิเมตรค่ะทุกคน ตัวนี้สามารถเติมลมรถจักรยานได้ภายใน แปดสิบหก วิเลยค่ะ ถือว่าเร็วมากๆเลย สำหรับอุปกรณ์ภายในกล่องที่เขาให้มานะคะ ก็จะมีทั้งหมด สาม อะแดปเตอร์ด้วยกัน นี่คือหัวเข็มนะคะ แล้วก็จุกหัวเล็กค่ะ และตัวนี้นะคะจะเป็นจุกที่รุ่นไหนไม่เคยให้มาก่อนค่ะ ได้เฉพาะรุ่น สอง เท่านั้นนะคะ อันนี้คือหัวต่อเร็วแบบที่อะตอมเคยพูดไปเลย และนอกจากนี้นะคะ ภายในกล่องเขายังให้ตัวเครื่องแล้วก็สายชาร์จมาด้วยค่ะ และถุงเก็บค่ะสำหรับตัวนี้ มาดูที่ดีไซน์ของรุ่น สอง กันก่อนเลยนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าไม่ต่างจากรุ่น หนึ่ง เท่าไหร่ค่ะ ก็จะมีความน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นนะคะ และการใช้งานนะคะ เราก็เปิดขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็กดค้างไว้เลยค่ะ นี่ต้องบอกเลยนะคะว่าโหมดต่างๆเขาจะขึ้นอยู่ด้านบนเลย นี่โหมดจักรยาน โหมดมอเตอร์ไซค์นะคะ โหมดรถยนต์ และโหมดสกูตเตอร์ค่ะ และเติมลมบอล ซึ่งตัวนี้นะคะเขาก็จะมีโหมดมากกว่าตัวรุ่น หนึ่ง เอส กับรุ่น หนึ่ง ค่ะ และถ้าเราอยากเปิดไฟฉายนะคะ เราก็กดตรงนี้ได้เลย ไฟฉายของเขานะคะ ก็จะมีช่องที่ใหญ่กว่ารุ่น หนึ่ง และ หนึ่ง เอส และถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นโหมดแฟลชแบบนี้เลยค่ะ เผื่อฉุกเฉินหรือรถเสียกลางทางนะคะ เราสามารถตั้งไว้ได้เลยค่ะสำหรับพอร์ตชาร์จนะคะ ตัวนี้จะเป็นพอร์ต Type C เลยค่ะทุกคน ดีกว่ารุ่นอื่นๆนะคะ ที่เป็นพอร์ตไมโครก็จะชาร์จใช้ง่ายกว่าค่ะ ถ้าพูดถึงน้ำหนักนะคะ ก็จะมีความแตกต่างตั้งแต่รุ่น หนึ่ง หนึ่ง เอส และ สอง เลยค่ะ สำหรับรุ่น หนึ่ง นะคะ น้ำหนักจะอยู่ที่ สี่ร้อย ร้อยสามสิบสอง กรัมค่ะทุกคน ถ้าเป็นรุ่น หนึ่ง เอส นะคะ จะอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบเก้า กรัมค่ะ และเป็นรุ่น สอง นะคะ จะอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบสอง กรัมนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะทุกคนน้ำหนักนะคะ เขาจะแตกต่างจากรุ่น หนึ่ง เอส ประมาณ สิบเจ็ด กรัมค่ะ น้ำหนักก็คือจะหนักเพิ่มมาหน่อย สำหรับแบตเตอรี่นะคะ รุ่น สอง ของเราแบตเตอรี่จะอยู่ที่ สองพัน มิลลิแอมป์ค่ะ ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างทน สามารถใช้เติมลมได้ทั้ง สี่ ล้อเลย ใช้งานไปแบตก็ไม่หมดนะคะ ต้องบอกว่าแบตเตอรี่เขาเป็นลิเธียมไอออนด้วยค่ะ และอีกอย่างนะคะ เสียงรบกวนเขาในระยะ หนึ่งร้อย เมตร จะอยู่ที่ แปดสิบ เดซิเบลค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะ ตอมพาทุกคนไปลองใช้จริงกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มลองใช้งานกันเลยนะคะ อย่างแรกนะคะ เปิดหัวจุกของที่รถเราไว้ก่อนเลยค่ะ แล้วถ้าเราเสียบเข้าไปใช่ไหมคะ เขาก็จะบอกค่าเลยนะคะ ว่าลมยางของเราอ่ะอยู่ที่เท่าไหร่ ลมยางของอะตอมนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบเก้า จริงๆปกตินะคะ อะตอมจะเติม สามสิบสอง เดี๋ยวเราเลือกเป็นโหมดรถยนต์แบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้ามันเป็นบาร์อยู่แบบนี้นะคะ กดค้างเพื่อเปลี่ยนเป็น พี เอส ไอ แบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็ลดค่าได้นะคะว่าเราอยากได้ สามสิบสอง จากนั้นนะคะ กดปุ่มตรงกลางเพื่อเริ่มเติมเลยค่ะ พอมันเต็มนะคะทุกคน เครื่องก็จะตัดอัตโนมัติเลยค่ะ สรุปเลยค่ะสำหรับ Xiaomi Air Pump ทู นะคะ ตัวนี้จะราคาอยู่ที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ต้องบอกเลยนะคะ เป็นราคาที่คุ้มมากๆ สามารถใช้โค้ดลดเพิ่มเติมได้ค่ะทุกคน และตัวนี้นะคะ ไม่ใช่แค่เติมลมเร็วได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และตัวนี้ยังมีโหมดหลากหลายในการใช้งานอีกด้วยค่ะ เพื่อนๆสามารถเลือกใช้กันได้เลย และอีกอย่างนะคะ แบตเตอรี่ทนมาก เราสามารถใช้เวลาฉุกเฉินนะคะ หรือพกพาไปเติมลมได้ด้วยค่ะ ถ้าใครถูกใจนะคะ อย่าลืมไปลองใช้กันได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ อะตอมก็ต้องลาไปก่อนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับช่างเสียบปลั๊กด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะกับช่างเสียบปลั๊ก บ๊ายบาย